เงารักเมียไม่ลับ เสียงหัวเราะเย้ยหยันของสสิ แม่เลี้ยงผู้ติดพนันดังก้องในหัวของพิมพ์ดาวไม่เคยเลือนหาย ไปซะ มีผู้ชายรวยอยากได้เธอจะได้ใช้หนี้พนันสักที ประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตหญิงสาววัย 20 ต้นๆ ให้กลายเป็นสินค้าประมูล และชายที่ยื่นมือเข้ามาซื้อเธอไปคือคีรากร นักธุรกิจหนุ่มผู้ครอบครองอาณาจักรพันล้าน ใบหน้าคมเข้มเย็นชา ดวงตาลึกล้ำที่เต็มไปด้วยความเศร้าและบาดแผลในอดีต คืนนั้น พิมพ์ดาวถูกพาเข้าสู่คฤหาสน์ใหญ่โต สายตาของคีรากรจับจ้องเธอไม่กระพริบ เธอ เหมือนเธอเหลือเกิน เสียงทุ้มพร่าเอื้อนเอ่ย ก่อนที่เขาจะกดริมฝีปากหนักหน่วงลงบนเรียวปากเล็ก นั่นคือจูบแรกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโหยหา ไม่ใช่เพราะเขารักพิมพ์ดาว แต่เพราะเธอมีใบหน้าคล้ายนลิน ภรรยาที่ตายไปแล้ว พิมพ์ดาวสะอื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เขากลับยิ่งกอดแน่นขึ้น เธอกลายเป็นเมียลับๆของเขาในคฤหาสน์หลังนั้น โดยไร้ชื่อเรียกใดๆ
กลางวัน เธอเป็นเพียงเงาในบ้านที่ไม่มีใครมองเห็น กลางคืน เขากลับเรียกร้องร่างกายเธอไม่หยุด อย่ามองฉันด้วยแววตาแบบนั้น ฉันไม่ใช่เธอคนนั้น พิมพ์ดาวสะกดกลั้นทุกความเจ็บ แต่ทุกครั้งที่เขาแตะต้อง หัวใจก็สั่นไหว คิรากรเองก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาโกรธเมื่อเห็นเธอพูดคุยกับคนสวน เขาหึงจนแทบบ้าเมื่อเห็นเธอออกไปซื้อของเอง แล้วถูกผู้ชายในตลาดมองตาม แต่เขาก็ยังปฏิเสธหัวใจตัวเองว่า เธอไม่ใช่นลิน วันนั้น พิมพ์ดาวกล้าบอกว่าอยากออกไปหางานเอง คิรากรโกรธจัด ดวงตาวาวโรด เธอคิดจะหนีฉันไปไหน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว ฉันไม่อยากเป็นตัวแทนใครทั้งนั้น เธอสะบัดตัวจะเดินหนี แต่เขาก็กลับรวบข้อมือไว้แล้วกระชากเข้าหา ร่างบางชนเข้ากับโต๊ะทำงาน อย่าพูดอีกว่าเธอไม่ใช่ของฉัน เพราะเธอเป็นของฉันมาตลอด1 ปี เขากดริมฝีปากทาบลงไปอย่างรุนแรง ลมหายใจแผ่วแรงของเธอถูกกลืนหายไป พิมพ์ดาวดิ้นรนทั้งน้ำตา แต่หัวใจก็กลับเต้นแรงจนแทบขาด
พิมพ์ดาวทนไม่ไหวอีกต่อไป คืนหนึ่ง เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น คุณไม่เคยรักฉันเลย คุณแค่รักผู้หญิงที่ตายไป แล้วเอาฉันมาแทนที่ คิรากรนิ่งเงียบ ไม่อาจปฏิเสธได้ เช้าวันต่อมา พิมพ์ดาวหายไปจากคฤหาสน์ เขาตามหาทุกที่จนหัวใจเหมือนถูกฉีกขาด ครั้งแรกในชีวิตที่คิรากรยอมรับ เขารักเธอ ไม่ใช่เพราะเธอเหมือนใคร แต่เพราะเธอคือ พิมพ์ดาว และในที่สุด เขาพบเธอในห้องเช่าราคาถูก ใบหน้าซีดเซียว แต่ยังฝืนยิ้ม ฉันไม่อยากเป็นตัวแทนใครอีกแล้ว เธอพูดเสียงสั่น คิรากรก้าวเข้ามา ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ เธอไม่ใช่ตัวแทนของใคร เธอคือคนเดียวที่ฉันรัก เขารวบตัวเธอเข้ามาในอ้อมแขน แล้วจูบเธออย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่าเธอจะหายไปอีก คราวนี้ พิมพ์ดาวไม่ผลักไส เธอปล่อยให้น้ำตาไหล พร้อมกับยอมรับความจริงในหัวใจ หลังจากนั้น พิมพ์ดาวไม่ได้กลับไปเป็นเมียลับอีกต่อไป คิรากรประกาศต่อหน้าทุกคนว่า เธอคือภรรยาของเขาตัวจริง จากผู้หญิงที่ถูกขายเพื่อหนี้พนัน เธอกลายเป็นผู้หญิงที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา และทุกครั้งที่เขากอดเธอไว้ในอ้อมแขน เขาสาบานกับตัวเองว่าไม่มีวันปล่อยเธอไปอีก